โมหาวิธีทำให้ลูกนั้นกินเก่งหายจากการเบื่ออาหารได้แล้วค่ะทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้ดีนะคะ เมื่อก่อนน้องบิยอนเลือกกินมากๆจ้ะแล้วก็จะเลือกผลไม้ที่มีรสชาติหวานเท่านั้น ส่วนของคาวเนี่ยไม่แตะเลยโมก็เลยเป็นห่วงค่ะว่าลูกจะขาดสารอาหาร เลยลองหาเมนูใหม่ๆมาให้น้องทานตลอด แต่ว่าน้องก็ยังไม่ทานค่ะ พอถึงเวลาอาหารนะคะ เขาก็จะมีอาการร้องไห้งอแงไม่ยอมทาน บางทีถึงกับบังคับแล้วก็ต้องดุให้น้องกินเลยนะ แต่ตอนนี้น้องบิยอนไม่เบื่ออาหารแบบนั้นแล้วค่ะ เพราะน้ำนมเหลือง Mirakids โมเจอตอนที่กำลังค้นหานมสำหรับเด็กเบื่ออาหาร ลองครั้งแรกเนี่ยน้องชอบมากเพราะว่ารสชาติอร่อยทานง่ายโมจะทำให้น้องดื่มวันละ 2 ครั้ง ตั้งแต่ดื่ม Mirakids มาน้องทานอาหารได้ดีขึ้น ทานอาหารได้หลายอย่าง จะตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อถึงเวลาอาหารแล้วจะถามว่ามามีวันนี้มีอะไรกินนะหนักก็เพิ่มดีมากเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่มตั้ง1 โลแน่กินอาหารได้ดีมากขึ้น ท้องไม่อืดท้องไม่ผูกมองว่านม Mirakids ช่วยปรับระบบย่อยอาหารและภูมิคุ้มกันของลูกน้อยวันนี้มีความสุขมากเพราะว่าลูกแข็งแรงต้องกังวลเรื่องเบื่ออาหารหรือร้องไห้งองแงแล้ว ไม่ต้องทนแรงกดดันจากคนรอบข้างที่บอกว่าดูแลลูกแต่ลูกยังผอมอยู่เลย แม่ที่มีลูกเบื่ออาหาร แนะนำให้ลองนม Mirakids จูนะคะ น้องบิยอนชอบมากและน้ำหนักขึ้นดีมากเลยค่ะ แนะนำเลย Mirakids ค่ะ